มาเลยจ้านะคะสเปรย์ล็อกเมคอัพราคาหลักสิบมาแล้วจ้า ตัวนี้นะคะล็อกเครื่องสำอางให้อยู่นานถึง สิบสอง ชั่วโมงไปเลย เรียกว่าจะทำให้เมคอัพนะคะหรือว่าเครื่องสำอางเนี่ยติดบนหน้าเรานะคะได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงกันไปเลยค่ะนะคะวันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยนะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เห็นราคาดีๆแบบนี้แล้วจ้ะพี่ๆขาสามารถสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลย วันนี้ราคาพิเศษนะคะเหลือแค่ เจ็ดสิบแปด บาทคุณพี่ ราคาดีราคางามมาก ตัวนี้รีวิวจึงรีวิวปังคนใช้กันเยอะมาก คุณพี่ลองดู influ ได้เลยเนาะตัวนี้เขารีวิวกันให้เยอะให้แบบว่าเออรีวิวกันจนแบบว่าสต็อกหมดอะแม่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สต็อกมีน้อยมากๆเลยนะคะ ราคาเหลือแค่ เจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้นเลย พี่ๆสามารถสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ มีเก็บเงินปลายทางไหมมีค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าใครอยากได้ชำระเงินปลายทาง คุณพี่สั่งซื้อตอนนี้ได้เลย แล้วก็เลือกชำระเงินปลายทางนะคะ คุณพี่รีบกดรีบชำระเงินนะสำหรับใครที่แบบว่าเออต้องการโอนเงินตอนนี้นะคะ แล้วอยากได้สินค้าไวๆพิมพ์เข้ามาว่าสั่งซื้อแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้แอดมินดูแลออเดอร์ให้เป็นพิเศษเลยสำหรับใครที่พิมพ์เข้ามานะคะ ว่าสั่งซื้อแล้วจ้านะคะคุณพี่ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อละอองที่แบบว่าละเอียดมากๆนะคะ จะพ่นออกมาเนี่ยเขาจะเป็นละอองเนื้อฟิล์มนะคะ เคลือบไปบนผิวหน้าของเราด้วยเทคโนโลยีฟอร์มอ่า film forming ตัวนี้เขาจะแห้งไวแห้งเร็วนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะพี่ๆจ๋าไม่มีน้ำมันแร่ เพราะฉะนั้นคือไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการอุดตันบนผิวหน้าของเราเลยค่ะ แล้วตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆเลยแม่ ไม่ทำให้เครื่องสำอางเนี่ยเยิ้มระหว่างวัน บางคนผิวหน้ามันอยู่แล้วเวลาแต่งหน้าไปหน้ามันจะเยิ้มหน้าหน้ามันจะมันใช่ไหมแม่ แล้วเครื่องสำอางเขาก็จะไหล แต่ตัวนี้เขาจะล็อกเครื่องสำอางค่ะ ให้อยู่ได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ ใครจะแต่งหน้าตอนเช้าแล้วไปปาร์ตี้ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแม่นะคะ ฉีดไปเลยจ้านะคะ พกไปด้วยระหว่างวันได้เลยแม่ ฉีดระหว่างวันกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสเปรย์ล็อกเมคอัพนะคะ อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็เทคโนโลยี film forming นะคะคุณพี่ พร้อมกับการปกป้องแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย ไม่ใช่แค่เป็นสเปรย์ล็อกเมคอัพอย่างเดียว ตัวนี้ยังช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะ ปราศจากน้ำมันแร่จ้ะแม่ ใครผิวหน้ามันอยู่แล้วนะ น้องจ๋าแนะนำให้กดตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะ แต่งหน้าเสร็จแล้วให้แบบว่าเมคอัพเขาเซ็ตตัวนิดนึง คุณพี่ก็ฉีดสเปรย์ตัวนี้ไปเลยจ้ะให้ทั่วหน้า แล้วก็รอสักพักให้เขาแห้ง ตัวนี้ไม่รอไม่นานเลยแม่ หรือใครจะใช้พัดลมนะคะ เป่าช่วยก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็น film forming แห้งเร็วนะคะ เคลือบผิวหน้าเลยแม่นะคะ แล้วก็จะช่วยล็อกเครื่องสำอางเนี่ยให้อยู่ติดหน้าเราทนทนทานทนนานไปถึง สิบสอง ชั่วโมงเลย ราคา เจ็ดสิบแปด บาท ตะกร้า flash sale จะหมดแล้วค่ะพี่ๆค่ะ ตอนนี้แอดมินบอกว่าจะปริ้นออเดอร์แล้วค่ะ จะปริ้นออเดอร์เตรียมแพ็คออเดอร์แล้วค่ะ ใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินได้เลยนะคะแม่ ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อค่ะพี่ๆค่ะไม่ต้องกังวลเลยเนาะโดยเฉพาะคนผิวหน้ามันอยู่แล้วน้องจ๋าแนะนำให้พี่ๆสั่งซื้อตัวนี้ไปลองใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นคือคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ผิวแห้งใช้ได้ ผิวมันควรใช้เลยแม่ รีบกดรีบเก็บได้เลยตะกร้า flash sale น้องจะปิดแล้วนะแม่ ใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ